คุณแม่โซเฟีย สวัสดีแม่
วาเลวาเลวาเล
แม่สบายดีนะแม่นะ
ระบายลีล่ะพูดอะไรเขาจบวะ
คอย
พูดอะไรเขาจบวะ
คอยจก
คอยจบวะ
โทษนะฮะอีตัวนู้นโดนละคันไหม
ไม่ขัน เป็นเลขาฮะ
เลขาเหรอ
เลขา
จกไว้เจ๊พูดอะไรคอยจกไว้
ไปทัวร์เขาเป็นยังไง
ทัวร์คุณลอยอ่ะ ถูกไหมคุณจริงทัวร์คุณลอยอ่ะ
คุณบอย
คุณบอยลอยทำไมล่ะ
ทัวร์มาคนจริงไงคนจริงจกไว้แล้ว
จดทำไมวะ
ไม่จบวันเนี้ย
ทัวร์คุณบอยเนี่ยมันทัวร์ลีแร่ลาก
แร่ลาก
ลีแร่ลาก
แร่ลากแย่แร่ลาก
แย่มากแย่มาก
แย่ ว่าเราจะไปไหนเนี่ยพาหลกเรื่องตลอดเลย
เวลาจะไปไหนอ่ะไปขึ้นบันไดเลื่อนตลอดเลย
อะไร
พาไปนะถ้าจะหลกเรื่องตลอดเลย
หลบเรื่องหลบเลี่ยง
หลบเลี่ยง
หลบเลี่ยง
ตกเครื่อง
ตกเครื่อง
พาไปตกเครื่องตลอดเลย
ห่างจากของจริงมากอ่ะตกเครื่องไอ้หลกเลี่ยง ต่อตกเครื่องแล้วไงตกเครื่อง
ตกเครื่องตลอด
ตกเครื่องตลอดเลย
แล้วก็ดูแลไม่ดีเลย
ดูแลไม่ดีเลย
ดูแลไม่ดีเลยทิ้งเราลิงๆล่างๆอ่ะ
ทิ้งเราอ่ะเหมือนอยู่ชั้นล่างอ่ะ
ไม่ใช่ ทิ้งคว้าง
ดูแลชอบทิ้งคว้างๆอ่ะ
ไม่หลงแลลี
ไม่สนใจใจดี
ไม่ดูแลเราทุกอย่างเลย
ไม่ดูแลเราทุกอย่างเลย
ห้องลงห้องน้ำกลางกงกลางกิงอ่ะ
ฮะก็ ห้องน้องห้องน้ำอ่ะให้เข้าไปกินอ่ะ
ไม่ได้
บอกงั้นบอกห้องลงห้องน้ำอ่ะกางกงกางเกง
แล้วทำไมมันต้อง
ไม่ใช่กางกงกางเกงกางกงกางกิน
ห้องน้ำกลางกงกางเกงจกไว้ตลอดเลยจก
ไว้ไหนดูดิมันจดอะไรไว้
ช้าๆอะไรนะ
ช้าๆเดี๋ยวจดไม่ทัน
อ๋อพูดช้าๆหนูจดไม่ทัน
ไอตัวนั้นสะสมฟันหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่
หนังมึงจดอะไรไว้
มันจดอะไรไว้บ้าง
อ๋อ
มันอะไรเนี่ย
มันจดเจงมันจดไว้เจง
มันจดว่า
มันจดไว้
จดไว้ยังไงจดไว้ว่าอะไร
มันจดไว้ไง
ใช่ไงมันจดไว้ว่าอะไร
อันนี้มันจดไว้เนี่ย
ก็เป็นคนบอกเขาเองว่าให้เขาจดไว้
แฉต่อ
แล้วก็ไม่ใส่ลายลีเลยอ่ะ
ไม่สนใจใจดีเลย
ทิ้งข้างล่าง
ทิ้งข้างล่าง ทิ้งว่าง
ๆทิ้งว่างๆทัวร์เละเทะ
ทัวร์มันเละเละ
เละเทะ
เขาพูดถูกแล้วเละเทะพี่จะเป็นเละเทะ
ทัวร์เละเทะ
ทัวร์เละเทะใช้ไม่ได้อ่ะ
ใช้ไม่ได้
ไม่มีใครรับผิดชอบ
ไม่มีความมีถั่วงอกด้วย
รับผิดชอบ
รับผิดชอบ
ไม่มีความรับผิดชอบด้วย ตกลงเขาไม่ดูแลคุณเลย
ไม่ดูแลเลย
ตอนนั้นพาไปเที่ยวไหน
พาไปเที่ยวไหนพาไปเที่ยวไหน
พาไปจริง
Publishing เป็นบริษัททำหนังสือ
พาไปจีน
พาไปจีน มันพูด Publishing
ไปยุโรปพาไปจีนแล้ว
เฮ้ยนี่เขาไปยุโรป
ยุโรปมา
เอาไปต่อเครื่องนู่นแล้วไปลำเล็กไป
ไปจีนต่อยุโรป
ไปประเทศอะไรครับในยุโรป
ประเทศอะไรในยุโรป
ไปยัดเยีย
อะไรนะ
ยัดเยีย
อ๋อไปยัดเยียดให้ไป
แม่
รัสเซีย
รัสเซีย
รัสเซียไปไหมรัสเซียไป
รัสเซียไปไหม
ไม่ได้ไปไปคนละทัวร์แล้วเนี่ย
ไปคนละ
แม่ไปคนละทัวร์แล้ว
นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นปอกกระพลฉันนึกว่าติ๊กกลิ่นสีนะ
เฮ้ยเหมือนติ๊กกลิ่นสี
พี่ป๋องครับ เชิญนิ่งนี้ครับ
ติ๊กชัด
ๆสบายดีนะครับ
ป่วยก็ไม่น่ามามั้ง
กินอะไรยังครับ
ครับ
คุณป๋องก็จะตอบแค่นี้ใช่ไหม
เขาเป็นคนพูดน้อยค่ะ
หรอเหมือนจัดรายการวิทยุ
ใช่เขาก็ให้ลูกน้องเขาพูดแต่ว่ารับเงินเนี่ยเขาจะรับเยอะ
อ๋อนะฮะ ป๋องครับ วันนี้คุณจะมาแฉอะไรครับ
ก็มีคนพูดกันมาเยอะมากนะว่าพี่กับ
ต้นหอม
ก็มีคนพูดกันมาเยอะมากว่าพี่กับต้นหอมมามีอะไรกัน ความจริงวันนี้พี่จะออกมาประกาศเลยบอกเลยว่า
ไม่มี
มันคือเรื่องจริง
หมายถึงว่าคุณต้นหอมกับคุณป๋องนี่ กัน
ใช่จริง
เอาละครับเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยฮะ
พี่ขอโทษทีพี่เข้าใจว่ามันเป็นรายการสนุกนะแต่พี่ชินเกี่ยวกับรายการผีอะ
อ๋ออย่างนั้นบรรยากาศซาวเป็นผีหน่อยฮะ
เป็นผีฮะ
ก็พี่กับต้นหอมก็ได้ไปก็วันนั้นก็ ไม่ได้มีอะไรทำ
เกิดอะไรขึ้นครับ
แป๊บหนึ่ง
แป๊บ
คนดูกำลังลุ้น
คนดูกำลังลุ้นเหรอ
จะว่าแต่คนดูเลย ก็ลุ้น ยังไงครับ
พอตื่นเช้ามา
ยังไงครับ
พี่ตกใจ
สภาพอะไรฮะเห็นสภาพอะไรฮะ
พี่ไม่มีเสื้อผ้าเหลือสักชิ้นเลย
คุณต้นหอมคุณถอดเสื้อคุณป๋องทุกชิ้นเลยเหรอครับเนี่ย
ก็หอมหนาวอะค่ะให้หอมทำยังไงล่ะคะ
สรุปแล้วคุณต้นหอมกับคุณป๋อง
สองครั้ง
ไหนคุณลองเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นสิครับว่าคุณต้นหอมกับคุณป๋องเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โหแม่ วันนั้นดื่มมากโอ้โห ดื่มจนปะแม่มาได้เสียกันโอ้โหเสียดายจริงๆครับคุณผู้ชม
มันเล่าสนุกกว่าด้วยมันเล่าสนุกกว่าด้วย
มันเล่าให้มัน มีอรรถรสให้คนดูเขาลุ้นหน่อยดิให้คนดูเขาลุ้น
เล่ายังไงครับเล่ายังไงให้คนดูมันลุ้น
ให้เล่าไงฮะ
ก็ได้มีอะไรกันนะมีอะไรกันแล้วก็ ความสัมพันธ์เราก็ได้แน่นแฟ้น
ฟังสองอันพร้อมกันเลยดีกว่า
โอ้โหความสัมพันธ์แน่นแฟ้นครับแหม อีกนิดเดียวครับจะช้าละโอ้โห
ได้มีอะไรกัน
มีนิดเดียวอะไรกันโอ้โหแต่
แม่น่าเสียดายเหลือเกิน
ไม่มี
ไม่มีจริงๆแล้ว
ไม่มี
ที่เขาลือกันว่าคุณมีอะไรกับคุณป๋องไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนถ้าเกิดว่าลือว่าหอมมีอะไรพี่ป๋องให้ลือว่าหอมมีอะไรกับคางคกง่ายกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว คุณรู้สึกถึงอะไรฮะ คุณรู้สึกถึงอะไรฮะคุณป๋อง
วิญญาณครับผมอยู่ที่นี่ อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง
อยู่ตรงไหน
ไม่ไกลไม่ไกล อยู่ตรงนั้น
แม่ตอนนี้ครับอยู่ในสตูดิโอโอ้โห นั่งข้างๆเด็กแล้วแม่นักตื่นเต้นจริงครับโอ้โหคุณผู้ชม
พี่ป๋องเรียกวิญญาณขึ้นมาบนเวทีได้ไหม
เรียกมาบนเวทีหน่อยฮะ
โอ้ขึ้นมาเลยครับ
เขา
ขอโทษทีเคิมไปหน่อย
ทำไมเราไม่เห็นแล้วพี่เห็นก่อนน่ะ
ผมนี่สัมผัสได้ทุกอย่าง
โห
อย่าลืมนะครับหลังรายการเลิกผมสามารถดูฮวงจุ้ยและสร้างบ้านปลูกบ้านได้เลยนะครับ โอ้ใจเย็นๆ
ไม่ใช่
มาแล้ว มาแล้วครับ
มาทำอะไรครับผม
เก็บค่าส้มตำ
อ๋อมาเก็บค่าส้มตำ
เก็บค่าส้มตำตาย โอ้โหน่ากลัวจริง
ก็ไม่มีใครจ่ายนี่
เขาหมาย
ขายตั้งนานแล้วเนี่ย ยังไงทำไมถึงไม่จ่ายล่ะให้มันเดินมาเก็บตรงนี้เลยยังไงจะจ่ายไม่จ่าย
เฮ้ย
ใครเป็นคนสั่ง
เฮ้ยตา
ยังไง
เฮ้ยตาโมโหจนตาเหล่แล้ว ตอนสั่งไม่รู้แค่เดินผ่านหาวเป็นสั่งอีก
สรุปไม่ใช่ผี
ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผี
เก็บค่าส้มตำ
ไม่เก็บค่าส้มตำ
สวยขนาดนี้ละผีโอ้
โหอะไรฮะเดี๋ยวนะฮะ พี่ป๋องทำไมฮะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย
ทำไม
ทำไมคะ
อะไรเกิดขึ้นฮะพี่ป๋อง
เป็นไปได้เหรอเนี่ย
พี่ป๋องอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า
ว้าวว้าวว้าวผมหาย ลมมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ
สายสิญ
พี่ป๋อง
พี่ป๋องกันนี่ดิ เฮ้ยลองดูหน้าน่ารักเลยอะเห็นป่ะ
วิทยาศาสตร์คงไม่เข้ากับไสยศาสตร์
เฮ้ยลองดู นี่คุณหมอ
ว่าอย่างพี่ป๋องควรจะเก็บที่ปากหน่อยอะค่ะฉะนั้นใช้หนังยางเส้นเดียวกันเลยก็ได้ค่ะ
ปาก
แต่ต้องใช้เส้นเดียวกันฮะ
เส้นเดียวกัน
เส้นไหน
เส้นนี้
ที่ถูฟัน
อ๋อ
ที่พี่ป๋องเขาน้ำตาไหลนี่คือแดดแรงใช่ไหมคะ
เฮ้ยหน้าเปลี่ยนเลย คุณลุงสมพร
ผมเนี่ย รับซื้อหมามาจาก เขา
จริงเหรอฮะ
จริงสิ
ไม่ได้ต้องจริงสิ เปิดเผยไปเลยเขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณเป็นคนขายหมาจริง
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เอาอย่าโอ้โห สมพร
เปิดไปเลย
เขากลัวอะไรกัน ผมมีไลน์มายืนยันไลน์ที่เราคุยตกลงซื้อหมากันมา
เพิ่งได้มาครับตัวนี้เด็ดมากสนใจไหมตัวละ 2,500
ที่ไลน์ไปขายกับเขานะฮะ
ถูกต้อง
นี่ยังไม่จบ
ซื้อขายกันมานานแล้ว ลดหน่อยได้ไหมพี่
ซื้อขายกันมานาน
สมพร
อยากได้ทั้งสองตัว
สมพร
อยากได้ทั้งสองตัว แล้วคุณปังก็ตอบเลยฮะ
ขนเรียบเงากินง่าย
กินง่ายขับถ่ายเป็นที่ ไม่มีเห็บแต่เล็บ ขบนิดหน่อย
คุณอาจจะแอบอ้างก็ได้ว่าคุณเป็นคนเลี้ยงสุนัขหรือว่าคนขายหมา
ผมเลี้ยงสุนัขผมเป็นคนรักสุนัข
ผมไม่เชื่อ
ไม่นี่เป็นหวัด
ต้องให้ผมอธิบายเท่าไหร่
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
ไอ้หน้าหมา
นี่คุณถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยใครๆก็รู้เลยคุณน่ะเป็นคนซื้อหมาหรือมีหมาเต็มไปหมดเลย
ชั่วผมมันเป็นคน ผมเป็นคนฝึกหมารักหมาตลอด ผมรักหมา
แหมไปเปิดทาง ไปเปิดทางโอ้โดนเลย
ปี6ยอมติดตลกอีก6 ปี
ต้องขอบใจนะ
นี่แหละครับที่คนที่เลี้ยง แหม คุณมั่นใจได้ยังไงว่าคุณอย่างนั้นฮะ เป็นอะไรกับทรงผม จะกัดอะไรนักหนาก็มีอยู่เท่านี้
มันเป็นสไตล์ของเขา
ผมเป็นคนรักหมา แต่ก็ตัดขนหมามาแปะแล้วกัน
ทำไม
ล่วงบ่อยครับเป็นดูแลหมาไม่ได้ดูแลตัวเองครับ
เป็นอะไรนะ MSN
โอ้ฝึกมาดีนะฝึกมาเคย
ยังไงนะ SSN
ใช่ค่ะโอ้นี่
MSN
โอ้นี่โยนอะไรก็คาบเหรอคะ
เออ
เก่งมาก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 